นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยว่าประชาชนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอยู่ในระยะเฝ้าระวังจำนวน สิบสี่ วัน ควรหากิจกรรมที่จะเสริมสร้างในเรื่องของการสร้างสุขภาพที่ดี ด้วยการออกกำลังกายอยู่บ้าน และควรทำความสะอาดอุปกรณ์ทั้งก่อนและหลังใช้การออกกำลังกายทุกครั้ง ด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์ที่มีเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่หากไม่มีอุปกรณ์หรือว่าสถานที่นะคะ อาจจะเลือกการออกกำลังกายที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์มาก เช่น การเดินเร็วรอบๆบ้าน การกระโดดเชือก การเต้นแอโรบิก หรือว่าโยคะ หรืออาจจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อฝึกความแข็งแรงของบอดี้เวท หรือว่าเลือกใช้สิ่งของทดแทน เช่น การยกน้ำหนักโดยใช้ขวดน้ำแทน รวมไปถึงการทำงานบ้าน การเดิน การเปิด YouTube ดูตัวอย่างการออกกำลังกายที่สามารถทำตามได้ทันทีโดยแต่ละครั้งนะคะ ก็ขอให้อยู่ในระดับที่เหนื่อยหรือว่าพอพูดเป็นประโยคสั้นๆได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ ห้า วัน วันละประมาณ สามสิบ นาที หรืออาจจะสมัครเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่นสาม โดยลงทะเบียนผ่าน ไลน์ แอท ที เอช เอ็น วี อาร์ เพื่อเป็นทางเลือกในการออกกำลังกายสร้างสุขภาพดีค่ะขณะที่ในเรื่องของอาหารการกินนั้นสำหรับผู้ที่อยู่ในระยะเฝ้าระวังจำนวน สิบสี่ วัน สิ่งสำคัญก็คือควรเลือกกินอาหารปรุงสุกถูกหลักโภชนา ยึดหลักการกินแบบครบ ห้า หมู่ และเลือกกินอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกัน ซึ่งประกอบไปด้วยวิตามินและสารอาหารต่างๆ และอาหารที่มีวิตามินดี เพื่อช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งหาได้ในน้ำมันตับปลา ปลา เช่นปลาตะเพียน ปลานิล ปลาทับทิม ไข่แดง ตับนม แล้วก็เห็ดแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ในระยะการเฝ้าระวัง สิบสี่ วัน อยากจะสั่งอาหารแบบ Delivery ก็ควรที่จะมีการเตรียมภาชนะรองรับอาหารให้พร้อม เช่นกล่องหรือว่าโต๊ะพับได้ โดยการเดินทางออกนอกบ้านต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ยืนห่างจากผู้ให้บริการแบบ Delivery อย่างน้อย หนึ่ง เมตร และควรเลือกจ่ายค่าบริการด้วยวิธี e-payment หรือว่าเตรียมเงินสดให้พอดีนะคะ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของการสัมผัสเงินทอนและที่สำคัญต้องหมั่นล้างมืออย่างสม่ำเสมอค่ะ